มันนั่นบ่ให้มันเห็น มันยังบ่จุ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เราเลยมันเห็นน้ำมันก็กินอยู่
สบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย
น้ำสิตักกินบ่ เออไปตักแบบนี้หน่อยแบบนี้มั้ง
พอกันอยู่ครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เนาะ
มันยังกินมาพี่น้อง มันจำเป็นมันจะออกมา มันก็จะได้เงินไปซื้อกิน มันคนกินมันบ่มีเนาะ
แกงหน่อไม้
ไปเบิ่ง เบิดเงินไปแล้วสิออกมา
ใส่เห็ดหน่อย
จอกเอาใหม่ มันหาเงินไปกินมันบ่มีเงินกิน
เฟืองเห็ดเฟือง บอกกันว่าสิไปแก่น้ำสางหน่อยไผก็เสียหนีเบิดบ่เหลือไผจักคน พากันหลั่งหนีไปเบิด
ประมาณนั้น
ว่าสิไปแก่น้ำสางเว้ากันว่ามันวันเสาร์บ่ว่างก็วันอาทิตย์ว่ะ เงียบกริบ โอ้ย
มันเขาก็ไปเลย เออมันแล้วก็พักแล้วก็หานี่มันไปทางอื่นชาวบ้าน เฮ้ยเถียงคนดอก เรียนไปมีไฟ
กำลังแกงหน่อไม้นี่
เรียนอยู่
จะแซ่บเด้ ปิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มีผักสะแงะผักขะแยะเนาะ แซ่บ หอมๆ
แซ่บคนไทย
ผดแล้วพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ผักอันนี้ลงไปพี่น้องเอ้ย หอมกุ้มเลยนะ หอมกุ้มเลยบาด แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนบ่าย 3 โมง โอ้ เพื่อจะได้กินข้าว สุกแล้วพี่น้องเอ้ย มา ตักแล้วได้บาด อื้อหือ เพื่อสิได้กินก็จนเหงา บุ
ลงไปลงมาอยู่ติ
แกงใส่เห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ย หากินยากแหละ หน่อไม้เจ้าของก็บ่ออก เป็นว่าเมื่อย ใส่รถเข้ามางัดไปถิ่มซะ มันยากหลาย
งัดขึ้นมากว่ามีแต่หน้าขาว ที่ได้เจาะจ้ะ
ยามฝนเนาะเบิ่งเด้ออกแท้ๆพอตกแรงมาแล้วโอ้ยหดจนเมื่อยหด
เนี่ยเขาแพ้เขาพายเนาะยามคุณน่ะ
แม่มันใหม่ไว้เลยป้านี่เบิ่งดูนี่โอ้ยเฮ็ดได้เด้อันนี้
พอ น้ากะทิ พอดี
นี่
มาหามเก็บมันใช่อีกเลย
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกัน
สบายดี
เด็ด อ้าวนิดหนึ่งเด้
สบายดีพี่น้อง
โอ้บักทิ้งใส่ทำไมบ่ สวัสดีพี่น้องนะกินข้าวเด้ออ้าวบวง
อ่ะ ขอน้ำกัน เขากับข้าวงามอันนี้เขาอัน เขาสูงบ่จัก
ที่เขาชุบแล้วนี่เขาเตี้ยมันดู
มาพี่น้องเอ้ย
เขาเตี้ยมันเป็นไง
ใช้ถุงยางไว้พี่น้อง อืม ครับ อืมมันงัวลูกงัว
คือยังแสบอยู่ อย่ายื้อฮัม ดีๆเด้อ จะฟักขะแยะ เฮ็ดเครื่อง
อืมมันแซ่บอ่ะ
กระดูกมันพอบ่ เอ้ยมาหมุนคอย
สบายดีเด้อพี่น้อง
เนี่ยมันเก็บมากินน่ะ
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
ที่ได้นี่เฮ็ดนางผ้าบ่แม่นบ่ได้ปลูกเนาะพี่เด็กนะกะ แต่พี่กายเนาะ
พี่ก่อน
อืม
เอาหนังแม่มั้ย เอา
ยางมันหมดไป ไปอ่ะ
ใช้ของอื่นมาทำเลย ยินทางใครให้ป้าให้ลูกมั้งนะ
หมูเรื่องเห็ดเฟืองมักแต่ป่นพี่น้องเอ้ยแซ่บ
แก้หมดไปไหนเนาะ
ไข่มันไม่ใหญ่ ตำป่น แกงมันก็แซ่บอยู่มันเกี่ยวปรุง
มันบ้านถึงเสร็จเนาะ
ลองมาเบิ่งในกล่องเบิ่ง
รสทำจนไหล
ต้มแห้งพี่น้องเอ้ย
เมื่อไรถ้าเขาป่าหยาผมอ้าว ชั่วหลุดป้าอยู่เนาะคือเขาป่าหยาผม
แห้ง
อืม อย่าแฮน เกือบจ้ะนะเกือบพื้นนะอย่าแฮนเลย
3 โมงแรงบ่เนี่ย มันเขา3 โมงบ่ มันเหลือ3 โมงสิ
ตามเลย
มันเหลือ3 โมง หมวกใส่แน่ ใส่ดู ถ้าไปเที่ยวหรอก คือใส่พี่น้องเอ้ยมึงดู ใส่มึงดูจะพาไปเที่ยวเนี่ยพาไปซื้อนมเนี่ย
ฮะ
เบิ่งไอ้ก้อนน่ะเราใส่ขมือขมือแล้ว
เพื่อพยานรถไปจะไข่เนี่ยก็ฮะมันหูจักไง อันนี้มันจะดึงเหรอ
มันมัด เอามาให้มันมัดบ่ลูก แอะแอะ
ไปแทนเกิบ
เรื่องหัวมือเลยเนาะถ้าใส่เลย งุ่มปรับรถ ขนาดข้าวเนี่ย
อันนี้ มันเห็นมากัดอันนี้ แล้วบางอย่างกับบ่ได้ซื้อมาปลูกเนาะ เอาปลูกค่อยๆงามผัก มันคือผักของป้อมผักของป้อมปลูกง่าย
อืมปอกกินก่อน
ว่างในปริพักกันเลย ไม่ได้ว่า
หืม
ไม่ได้ว่างปริพักบัวเด้อ การสบ
ไม่เหรอ
การสบ
เหมือนมันอะไร สำคัญเพราะค่ะ
ทำมันแล้วไปถามกินอะไรมันก็ใบเหี่ยวไปแต่ว่า
เออ พอแล้วเขารีออกมามันปรุงใหม่บ้านใหญ่ๆนะ
มันหน่อยเนาะ
เล็กหน่อย รีบมันนั่น เขาเด็ดเด็ดเอาเขาไป
อืมเขาหลีกอัน
ไปร้านบอกว่า
กะลิ
เมื่อเก่า
มันงามเนาะ
มันจะไม่ใช่แห้งเลย
มันงามเนาะ
ไปหน่อยลง ใบแก่มันเดียวมัน
บาฮดบดกูมือ
โคตรคุ้มมือและผักบัว
หืม
ส่วนมันเหลืองหัวมันเลย
ก็หัวนี่เนี่ยอื่น
อืม
เนี่ยอื่นยังบาได้เนาะ โอ้โอ้โอ้
เบิ้งอันที่เอาในกล่อง กิน เอาละมั้ง ผักบุ้งบ่ได้ว่านี่เนาะ เอามาปลูกกับบ่งาม มันต้องว่านะ เก่าไม่สวยนะ ปลูกไปไกลนะ
แห้งแก้หามเลย
แก้มเขาแดงนะแก้มเป็นตุ่ม
ตั้งไข่ป้าให้ลูกมึงตั้งไข่ ตั้งไข่ตั้งไข่ ตั้งไข่โดมให้กินกล้วย ตั้งไข่โดมลูก มันจะบลมคุกสวยเขาบอก
มันได้มันได้
เอาไป ตัวเขียว
มันแห้งแข็ง
สีใส่
ห้ามอยากบ่ห้ามอยากปลาบ่บ่ กินอีกบ่เบิดเลย เอาอีก
อืม อืม
มันตก ไปมาใหม่กินมาได้ ง่ายๆก่อน2 ปี 3 ปี
มันเป็นรสชาติในปาก สีใส่
ตอนนั้นแช่งว่าแบบมันอย่างนี้เนาะ แล้วมันเป็นหมา ใช่หนกลาย
ก็เห็นหลายคนนะใคร
ไอ้น้ำแช่งอย่าง
คนไทยนะคำก็เห็นหลายเหมือนกัน
เมื่อก่อนมีนกลาย
เบิดบ้านมาค่ะ
นี่ก่อน ร้ายคงขึ้น
หน้าได้ที่พระเจ้านี่ มีข้องผ่านบ่เห็นเขาคนอื่นเขาก็เช่าให้
น้ำคำกับนี่
ยังไม่ยังบอกครับตาว่า
ไม่ไหล
หืม
ตั้งไฟประทานเขาตะกี้บนนี้ไฟประทาน ไปข้างสางข้างเอาไม้เนาะ ออกเต็มเฉย ยามแรก
ยังมีอยู่สั่งเอาว่า
ยัง
อยู่ในบ้านท่านนะ
อืม
ยัง
ข้างๆกัน
นะ
น้ำสัก
ข้างๆพายใหญ่ไว้ทางผูก
ข้างพ่อใหญ่ไปทั้งหมดแล้ว
ใกล้เติบอยู่ น้ำนี่คือกินไข่
กระดูกลูกนี่เอา
น้ำกินไข่ กินไข่เน่า
บ่แมวหายแมวหายแมว
จะกินเฉยเลยตะกี้นะบ่มีน้ำกิน
ก็เหมือนกันนะกิน
มาตำกินบ่
อืม
เขามาไล่เอาเองเนาะ
ใช้ก็ใช้แต่ว่ากินนะ
กินนี่คือขนม
ก็มา ก็มา ดอกมีประมาณ
ไม่ยัง
กินเฉยเลย
กินโดนี่กินแกงหน่อไม้
มันยำแหลกบ่เนาะ เดี๋ยวมันยำ เขายำแหลกอยู่
เอ้า นี่นี่นี่ แซ่บแซ่บ
หาย หายปอกหายบ่ อืม จับกินมาค่ะเป๊ะ จับในปาก
ถึงไปถึงไปมันสีดำนุ่มอยู่บนน้องเขา
จ้ะ มันแค่เขายังแต่ละปี
ขาวขาวอย่าง
น้องใส่หลายปีเนาะ เลือดแข็ง
เพื่อนบอกว่าแค่น้ำขาวนี่
สัมผัสมันดีแต่มันว่าข้าวเก่งเนาะ
มันบ่หอมปานใด
อืม หลายปีอ่ะ
มันบ่จัก
อยู่กันมือกู
ไปบวกไปยังเพิ่งพอได้ใส่อยู่ เริ่มจะบ่มีแล้วบ่บวกว่ะ
หันมันแหงมือ
ตัวนี้อุ่มมันที่ได้จะยังเห็ดเครือมันขาด
จะเฮ็ดฉันง่วงกับไปเข้ามา
ตายเลย
อืม แปลกเนาะ
บางอย่างเริ่ม
นี่จะเคลื่อนอยู่ตรงไหน
นี่ต้นนี้ก็ยังขาด
กูกลัวไอ้ที่ต้นขบักนะบ่
บ่ ยัง ตอนนั้นไม่ได้ทานเลย บ๊ายบายบาลุงแล้วนะ ตอนนั้นคลิปหนาเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
ทำไมก็ยังเลยสบายดี
สวัสดีพี่น้อง